ให้ดูตัวต่อไปเป็น Tenda อ่า มันคือ Access Point ละมั้งตัวนี้ รหัส AC สองสาม นะฮะ สองจุดสี่ทับห้า G นะครับผม ใช้ไฟ สิบสองโวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ เหมือนเดิมครับ ฟ้าผ่าตาย ก็แงะ แงะขอบนี้นะครับ ป้ามโคตรไว แกะออกมาก็ ฝาบนก็ไม่มีอะไร มันเหมือนอะไรวะ ปูหรือแมงดาวะ ข้างในก็มีเสานะครับ ขาสายสัญญาณออกไปที่เสา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ชุดนะฮะ น่าจะเป็นรุ่นเกือบเกือบท็อปของซีรีส์มันแล้วนะครับผม ผมซื้อมาได้ สองอาทิตย์ครับ ฟ้าผ่าบึ้มตายหาไปเลย อันนี้น่าจะเป็นชิปแลนนะครับ อาร์ ที L แปดสามหกเจ็ด อาร์ บี นะครับผม จุดนี้ผม ไม่เห็นฟ้ารอยไหม้นะ แต่มันมาไหม้ที่จุดนี้ แล้วก็ แรงดัน ออกที่นี่มันแค่ ศูนย์จุดแปด โวลต์ ลองวัดระหว่าง กาวกับตัวเนี้ย มันช็อต ไม่รู้ว่า ซี พี ยู ตัวไหน ผมไม่มีเครื่องเป่าลมจะมาถอด ปลายปีเดี๋ยวอาจจะลองอีกที โอเคนะครับ ไล่ดูไป ตอนนี้ แซด ที พี ผมก็หา หา Data Sheet มาไม่ได้เหมือนกันเนี่ย เจ็ดหนึ่งเก้าสี่ นะครับ เจ เอ็กซ์ ดี สองร้อย สอง ไม่ใช่สองร้อย สองพันสอง L นะฮะ ดี จี พลาดเลย ที่จริงสมมุติถ้าเราต่อเนี่ย ดูดิ ดูขนาดอุปกรณ์เนี่ย มันอาจจะกันไฟได้ดีกว่านี้นะ ไม่น่าเลยครับ แต่ว่านั่นอะ พังยกกองอะ มันก็ไม่น่ามีอะไรเหลือ อืม ถอดออกก็ แกะออกมาได้เลย วันนี้ซิงค์มันจะต้องเชื่อมออก แต่ว่าผมถอดออกมาแล้ว ให้ดู แล้วก็เดี๋ยวข้างล่างมี มีอะไรต่อป่ะผมจำไม่ได้เหมือนกัน ให้ดูใต้ซิงค์อะ ซิลิโคน นำความร้อน มันดูหรูมากเลย เดี๋ยวตัว อาจจะซื้อรุ่นเดิมว่ะ กำลังจะไปแก้ระบบการฟ้าผ่าอยู่ อ่า ซี พี ยู ตัวนี้เป็นเห็นปะวะ อ่า ที L เป็นปูทั้งสามตัวเลยนะฮะ Realtek ไม่เห็น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเล็งกัน ตรงนี้เห็นไหม เออนี่นี่ แปดหนึ่ง อาร์ ที L แปดหนึ่งเก้าเจ็ด เอฟ เอช นะครับ อัดแน่นมาจริงๆ ตัวนี้เป็น H สองสอง สองห้าห้าหก สองห้า S หกสี่ นะครับ ก็ลองดูเบอร์นะเผื่อของใครระเบิดจะได้เอามาเปลี่ยนได้ คือถ้าภาค power มันไหม้หรือมันระเบิดมาทาง ไฟมันก็ยัง พอจะมีฟิลเตอร์มีอะไร นี่แม่ง ที่จริงมันก็มีอ่ะ แต่มันเข้าทีนี่ถึง ซี พี ยู เลย เข้าหัวตายเลย เออ อาร์ ที L แปดแปดหนึ่งสี่ บี อาร์ นะครับ เดี๋ยวดูข้างล่างกัน แกะก่อน ข้างล่างก็ไม่มีอะไรครับ ชุดระบายความร้อนอย่างเดียวเลย เนี่ย เดี๋ยวนี้มันมีแค่นี้เอง single chip หมดเลย อยู่ข้างในซิปชิปหมดเลยครับ เอ่อ รหัสบอร์ดนะฮะ ให้ดูของพังครับ ก็ไม่มีอะไร เสียตังค์กันไป สวัสดี